นี่ ครูบิวนะครับครูบองครับ ครูบอง เอ่อ ครูบองม้าบักครับโชว์ฝีมือ ฝึก เบื้องต้นนะครับ ใส่อานของเจ้า นรสิงห์นะครับ ตีวงเบาๆกันครับ นรสิงห์สามขวบกว่าครับ เพิ่งพักฟื้น กำลัง จะกลับมานะครับ ขอบคุณสำหรับ ผู้ติดตามนะครับสำหรับกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้นะครับ ก็สำหรับใครอยากจะ สงสัยเรื่องอะไรนะครับสำหรับมือใหม่ก็พิมพ์ถามได้นะครับใต้ คลิปนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่กันที่เลิฟดอนกอยครับ โดยครูบองไม้บัก ดี ออกกำลังกายก่อนนะครับก่อนจะติดอานสักห้านาที ดี เพศผู้ตอนนะครับสงกรานต์ สำหรับใครที่สงสัยนะครับเกี่ยวกับเรื่องการฝึกม้านะครับพิมพ์ถามได้ใต้คลิป เราอาจจะไม่ใช่มือโปรนะครับ แต่เราฝึกเป็น สไตล์อีสานนะครับบ้านๆนะครับ ฝึกแบบอีสานลาวๆครับ ไม่ใช่ professional บองม้าบัก ยอมไปหยุดยัง สองมือลงแล้วก็หยุดดิ อ่า นี่นะครับก็คือยอมแล้วนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะติดอานกันนะครับเอาเชือกดำมา เราจะลองติดอานกันดูนะครับ โดยบองมาบัก ครับก็ตอนนี้เราก็ติดอานเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวครูบองก็จะ ไล่อีก ข้างละห้านาทีนะครับ ไป เพื่อให้คุ้นชิน กับอานนะครับ ไป แก๊กๆไป ฮึบ กระตุ้นให้มันวิ่งขยโยก กระตุ้นเขาอีก ฮึบเขาอีก เร่งเข้ามาคนน่ะเร่งเข้าไป ฮึบ ฮึบ อีก ฟาดอีกไปจนกว่ามันจะวิ่งกระโยก ดี นี่ครับ คู่บ้องม้าบัก สไตล์อีสาน พันธุ์แท้ครับ ดี ดี ไปเหรอ อย่าให้มันหยุดอย่าให้มันหยุดเออวิ่งขยโยกไปอย่าให้มันหยุดอย่าให้มันเปลี่ยนเป็นทอดวิ่งขยโยก ฮึบดี นี่นะครับ พอติดอานแล้วนะครับ เราก็ บังคับให้เขาวิ่งขยโยกนะครับ ภาษาผมเรียกวิ่งขยโยกนะครับ ฝึกแบบบ้านๆนะครับ โดยครูบอง ดีดีดี อ่ะหยุดดิ ต้องหยุดหยุด อยู่ นี่ครับ พอหยุด ให้รางวัล ดี เดี๋ยวครูบองมา ครับ ตอนนี้ก็เออให้วิ่งขยโยก ติดใส่สายบังเหียนเรียบร้อยนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับค่อยๆทำไปนะครับวันละสิบยี่สิบนาที ครับ สำหรับครูบอง ครูบองม้าบักนี่ ประสบการณ์นี่ ม้าบักตลอด ดีดีจังหวะนี้แหละดี เออ อย่าให้มันวิ่งเรียบ ฮึบไป ดี เอาหยุดสิ หยุดดิบัง หยุดหยุด นี่ครับ นี่ครับยอมนะครับ ให้รางวัลดี แก๊กน้ำเสียงคนเรื่อง ครับนี่ครับครูบองครับ บองมาบัก หลังจากที่ ติดอานแล้วนะครับ ลองขึ้นหลัง ไม่ค่อยทำนะครับวันละสิบนาทีห้านาที กระตุ้น ถ้าเขา ขี้เกียจแล้วก็ กระตุ้นโดยการเท้านะครับเติมเท้าไปเออ ดี ดี ผ่อนเหียนลงอีกดี กระตุ้นไป แรงๆ ให้เขาวิ่งเยอะๆสิ อีกโยกตัวข้างหน้าอีกใส่บังเหียนยกไปข้างหน้า ดี หนีบขาไว้ยกไปจังหวะไป ดี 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 นี่นะครับ การฝึกของที่ดีครับ ค่อยๆไปครับไม่รีบครับ ให้รางวัล ทำดีให้รางวัลดี ไป กระตุ้นไปสะบัดบังเหียนตีบังเหียน ดี ไป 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 ดีไป ไข่แตก ดี <laughs> ไข่แตกครับตอนนี้ครับ ครูบองมาบักไข่แตกครับไปโยกไปโยกไปดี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  แยกไป ดี